ไหวไหมครับ อีกนิดเดียวครับใกล้มากแล้วครับ
สบายมาก
ว้าว อย่าเรียกว่าเดิน
ไอ้ ใช่ต้องสไลด์ลงมาแล้วเพราะฝนตก
เรียกว่าสไลด์ดูดิ
ทางชันแล้วก็ลื่นมากนะทุกคน
ถุงมือ
ถ้าใครมาเตรียมถุงมือ
มันเหนื่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นบันได
วันนี้นะครับเราเปลี่ยนวิธีการเดินทาง แต่ก่อนเราใช้4ล้อ มาตอนนี้เราใช้2ล้อนะครับ แล้วการเดินทางครั้งนี้ของเรา มุ่งหน้าไปที่เพชรบูรณ์ครับ มาเพชรบูรณ์ครั้งนี้ ไม่ได้วางแผนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเลยนะครับแค่รู้สึกว่าอยากมาเพชรบูรณ์ เราก็สตาร์ทรถออกมาเลยครับ เราก็เลย search หาใน Google ดูนะครับว่าที่ท่องเที่ยวในเพชรบูรณ์มีที่ไหนบ้าง ในใจนะครับก็อยากเที่ยวน้ำตกแล้วก็มีเดินป่านิดหน่อยไปด้วยครับก็เลยไปเจอที่ที่หนึ่ง ที่ชื่อว่า น้ำตกตาดหมอกนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตก
ตาดหมอก
ตาดหมอกแล้วนะครับไปกันเลยลุยเดินครับ 2.2 กิโล
ลุย
ลุยไปเลย นี้เราก็ยังไปน้ำตก ตาดหมอกนะครับต้องเดินเข้าประมาณ2 กิโลนะ วันนี้ ขับรถมาถึง เพชรบูรณ์ก็เที่ยงนะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับฟังเลื่อนนะจ๊ะ
รื่นครับ หินก้อนไหล ไม่มั่นใจเดินลุยน้ำคุณป้าบอก อันนี้วันแรกเดิน2 กิโล
วันแรกเดินชิวๆนะครับ2 กิโลพรุ่งนี้เราจะไปที่น้ำหนาว
วันนี้ไปน้ำหนาว
ต้องเดินเข้าเหมือนกัน กี่กิโลนะ
ประมาณ2 กิโลเหมือนกันแต่ว่าทางชันกว่านี้เยอะ
เออใช่แต่ น้ำหนาวน่าจะทางชันกว่านี้นะ อันนี้ก็ถือว่าเดินง่ายอยู่
นี่เหมือนมาซ้อม
ซ้อมไปก่อนเพราะว่าวันนี้ขับรถมาก็เหนื่อยละ
แต่ข้างในนี้ ก็คือไม่มีสัญญาณอะไรเลย คุณป้าบอกไว้ตั้งแต่แรกตรงจุดลงทะเบียน
แล้วชื่อแล้ว ระวังด้วยนะจ๊ะ เริ่มมืดแล้วนะ <laughs> เริ่มมืดแล้ว ใช่เหรอเราเดินถูกปะเนี่ย
อันนี้จะประมาณ500
แต่เดินตามรอยเขาเนี่ย
นี่
ไม่ลื่นไม่ลื่น
อะไรเนี่ย
มา
อันนี้ยังไง
เดินมาเลย นี่เราก็ข้ามมาถึงนะครับ มันลื่นเหรอรองเท้าเปียกแล้วไง ดูกระแสน้ำนะ เย็นมากเด้อ มาครับ
ไปกันต่อครับ
ไปกันต่อครับ ข้ามน้ำไป นี่เราจะข้ามน้ำมันนะ เหยียบพื้นไปเลยไม่ต้องเหยียบก้อนหินแล้ว
30 นาทีแรกผ่านไป กับแดดตอนเที่ยงวัน ทำให้คนสองคนเริ่มออกอาการเหนื่อยล้า ทำให้การเดินทางไปยังน้ำตกเริ่มช้าลงนะครับ แต่เราสองคนเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ ไปกันครับ ไปกันต่อ
ไป
และตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เหนื่อยมาก
ไปกันต่อ
ไปกันต่อครับลุย
นี่เขาตั้งหิน น่ารัก1 กิโลเท่านั้น ไป เอ้านึกว่าถ่าย รูป ไหวไหมครับ อีกนิดเดียวครับใกล้มากแล้วครับ
สบายมาก
<laughs> ใกล้ถึงแล้วตรงนี้ชันมาก วางลื่นด้วย
ครับเลย เนี่ย
มันเหนื่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นบันได ใช่ไหม
ใช่
ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว แม่เจ้า น้ำตกที่สูงขนาดนี้ สูงมาก ว้าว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 เว้ยยังไม่ถึงที่สุด มีลุงด้วยอยู่ตรงนั้นน่ะ
และตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกตาดหมอกแล้วนะครับ เดินมาเหนื่อยมากนึกตอนแรกนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ว ตรงก่อนขึ้นมาทางโคตรชันนะ
ใช่ แล้วมีแบบขึ้นบันไดลงบันไดปีนป่ายแบบสุดยอด อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าต้องจับเพื่อความปลอดภัยของเรา
ใช่แต่ก็มาถึงแล้วก็คุ้มค่าที่เหนื่อยเดินขึ้นมานะครับ2 กิโล ไปดูความสวยงามเลยไปกันเลยครับไปกัน มีสายรุ้งด้วยนะครับทุกคน และตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง ที่คุ้มกับการเดินมาครับ แนะนำเลยให้มานะครับ ใครที่ยังไม่เคยมา
ลองลื่นด้วย
ใช่
ได้แพ้ไปหนึ่งค่ะ
ได้แผลมาหนึ่งแผลแตกไปแล้ว
<laughs>
แอนตาซินไม่รับจ่าย บ๊ายบายเจอกันข้างนอกครับ
ขอบายบายด้วย รับบทช่างภาพก่อนกลับ นี่ครับ การเดินธรรมชาติอะไรแบบนี้ก็ทำให้เราได้เพื่อนใหม่ มากมาย นี่สวัสดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และตอนนี้เราก็ออกมาถึง ข้างหน้าแล้วนะครับ โดยปลอดภัย เหนื่อยมาก แต่ก็คุ้ม
ใช่ ใช่เหนื่อยมาก
คุ้มกับการ
มันลื่นแต่ว่าคนดูไม่ลื่นเลยอ่ะ
ที่ไปเจอ ใช่ก็ ผมเดินป่ามาทั้งชีวิตแล้ว
เป็นไร
เก็บเห็ดอะ
navigator อ่ะ
ใส่เก็บเห็ดอะ
แบบ คุณไม่เห็นน้องกลางแขนกลางขาทรงตัวเลย
ก็กรุงเทพอะคนกรุงเทพอะ
เนี่ยชีทำเงี้ยเหมือนเล่น surfboard อ่ะ นี่ไง <laughs> ปืดไปหนึ่งทีเป็นไง นี่ไป ก่อนเข้า 2.2 กิโลเมตร
ใช่
ไปกับ
สนุกมากวันนี้
2 ชั่วโมงปะ
เกือบ น่าไปกลับ2 ชั่วโมงใช่ เราก็ถ่ายรูปอีกชั่วโมงหนึ่งอะ
เออใช่ใช่ นี้
พรุ่งนี้เราจะไปที่ อำเภออะไรน้ำยืนเหรอ
น้ำหนาว
อ๋อน้ำหนาว
น้ำยืนเฮ้ยขอถ่ายรูปตรงนี้หนึ่งรูปได้ไหม
สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่2แล้วนะครับ เราจะเดินทางไปที่น้ำตกน้ำหนาวนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งสอง
แกรนด์แคนยอนน้ำหนาวน้ำตกนาคราช
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับ เราจะเดินทางไปที่แกรนด์แคนยอนน้ำหนาวนะครับ ไปเที่ยวน้ำตกนาคราชและน้ำตก
ตาดหมอกชื่อเดียวกับเมื่อวาน
ตาดหมอกที่ ใช่ชื่อเดียวกัน และตอนนี้เราอยู่ในเมืองก็น่าจะเดินทางประมาณอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ ไปกันเลย ลุย
พร้อมกันแล้วก็ลุยเลยครับ เริ่มต้นวันที่2ของเรานะครับ ในเวลา 11 โมงเป็นเวลาที่สายมากเลย เราจะไปถึงอำเภอน้ำหนาวกี่โมงกันเนี่ย รอติดตามชมเลยนะครับ ไปกันเลย และตอนนี้เราก็มาถึงวัดอะไรเอ่ย ตืดตืดตืดจำไม่ได้ อ๋อ จำได้แล้ว วัดโคกมนนั่นเองครับ จะเป็นทางลงไปน้ำตกนะครับ เราก็ต้องปักหมุดมาที่นี่นะครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้เราก็มาถึงทางลงน้ำตกนาคราชแล้วนะครับ
เสียงเข้มจ้ะ
ไปไหมจ๊ะ
ไปจ้า
งั้นก็ลุยครับ
ชันมาก โอ้ โอ้ย ถ่ายไม่ได้แหละ เดี๋ยวค่อยถ่ายแล้วกัน และตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางนะครับ โอ้
อย่าเรียกว่าเดิน
ตอนนี้ ใช่ต้องสไลด์ลงมาแล้วก็ฝนตก
เรียกว่าสไลด์ดูดิ
ทางชันแล้วก็ลื่นมากนะทุกคน
ถุงมือ
ถ้าใครมาเตรียมถุงมือไว้ด้วย
แล้วก็เตรียมรองเท้าด้วยคนถอดรองเท้าเดินเยอะเดินเยอะมาก
ใช่ ทางมันจะลื่นมาก ไปครับ ต่อ ดูทางลงนะ มันจะมีเชือกให้เชือกเส้นหนึ่งนะ แล้วก็พยุงตัวเองลงไป เราใกล้ถึงชั้นแรกแล้ว ไปครับ ไปครับ ลุย สู้กันต่อ สู้ไหม
โอ้ค่ะ
ไป
ถึงตรงนี้นะครับ พื้นมันจะเป็นพื้นหิน ต้องเดินระมัดระวังด้วยนะครับ เผื่อหินมันจะหล่นไปโดนคนข้างล่าง ขนาดตอนนี้เราระวังมันก็ยังมีลื่นบ้างนะครับ
และตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกนาคราชแล้วนะครับ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่าตื่นเต้นมาก
ใช่ ทางลงลำบากมากนะ แต่ก็ถ้ามีถุงมือก็ ลงง่ายอยู่ ทางลื่น
แดงอยู่ดี
ใช่ อันนี้คือน้ำตกแรกที่พี่เขาบอกว่ายังไม่เท่าไหร่ ต้องขึ้นไปดู ไปต้องลงไปอีก จะมีอีกน้ำตกหนึ่งที่สวยกว่านี้ครับ ไปกันต่อ
ที่อยู่ไหนอ๋อ
อีกน้ำตกหนึ่งครับเป็นน้ำตก
ตาดหมอกชื่อเดียวกับเมื่อวานแต่อยู่คนละที่
ตาดหมอก ใช่ แต่เมื่อวานนั่นเป็นตาดหมอกใหญ่อันนี้ตาดหมอกเล็ก แต่คิดว่าที่นี่หรือ แต่เห็นเขาว่าที่นี่สวยกว่าถ่ายที่เมื่อวานนะ เดี๋ยวพาไปดูกัน ไปกันเลยครับ ลุย อีกนิดเดียว500 เมตรเท่านั้น ถึงน้ำตกตาดหมอกแล้วนะครับ สวยมากเลย
จริงสวยจริงไปดูครับ
ไปเจอกันข้างบนนะครับตอนนี้เราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยเราจะเดินขึ้นแล้ว เดินข้างบนไปเลย ลุย
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ 4:30 น่าจะถึงประมาณ
4:30
5:30 นะ ไปเลย
ฉันเหนื่อยมาก
และตอนนี้เราก็มาถึง รถแล้วนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด1 ชั่วโมงในการเดินขึ้นมา บ๊ายบาย
เหนื่อยมาก
วันนี้ก็ขอจบเพียงไปเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ